ข่าวด่วนที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยในค่ำคืนนี้คือค่ำคืนที่ชื่อของสุภโชคถูกพูดถึงไปทั่วทั้งสนามทั้งบนโซเชียลมีเดียและในหัวใจของแฟนบอลชาวไทยทุกคนเกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันธรรมดาแต่เป็นค่ำคืนแห่งการปลดปล่อยพลังความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณแบบไทยแท้ที่ถูกอัดแน่นอยู่ในตัวนักเตะคนหนึ่งก่อนเสียงนกหวีดเริ่มเกมหลายคนคาดหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะยิ่งใหญ่และเปลี่ยนเกมได้มากขนาดนี้สุภโชคลงสนามด้วยสายตาที่แน่วแน่ทุกย่างก้าวสะท้อนถึงความมก ระหายชัยชนะตั้งแต่นาทีแรกที่บอลเริ่มหมุนเขาแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่แตกต่างจากเกมก่อนๆการจับบอลแรกเนียนกริบการเคลื่อนที่หาพื้นที่อย่างชาญฉลาดและการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมที่ชัดเจนทำให้เห็นทันทีว่านี่คือเกมของเขาอย่างแท้จริง บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความตึงเครียดเสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยดังกระหึ่มทุกครั้งที่สุภโชคได้บอลเสียงเฮจะดังขึ้นราวกับรู้ล่วงหน้าว่าบางสิ่งพิเศษกำลังจะเกิดขึ้นเขาไม่เพียงแค่เล่นตามแผนแต่กล้าที่จะสร้างความแตกต่างด้วยตัวเองการเลี้ยงบอลฝ่าผู้เล่นคู่แข่ง สองถึงสาม คนในพื้นที่แคบแสดงให้เห็นถึงเทคนิคความเร็วและความแข็งแกร่งทางร่างกายที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกการตัดสินใจของเขาดูเฉียบคมไม่เร่งไม่ช้าเกินไปเป็นจังหวะที่เหมาะสมราวกับผ่านการคำนวณมาอย่างแม่นยำเกมรับของคู่แข่งพยายามปิดพื้นที่แต่ยิ่งพอ ยายามมากเท่าไรสุภโชคกลับยิ่งแสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นและไหวพริบเขาเลือกจ่ายบอลในจังหวะที่เหมาะสมเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมหรือบางครั้งก็เลือกยิงเองแบบไม่ลังเล ช่วงกลางครึ่งแรกคือช่วงเวลาที่โมเมนตัมเริ่มเปลี่ยนอย่างชัดเจนสุภโชคเป็นคนจุดประกายเกมรุกด้วยการวิ่งตัดหลังแนวรับอย่างชาญฉลาดรับบอลยาวที่ดูเหมือนจะยากแต่เขาควบคุมได้อย่างนิ่มนวลก่อนจะลากเข้าไปในกรอบเขตโทษการเคลื่อนไหวของเขาบังคับให้กองหลังต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีและนั่นคือช่องว่างที่เขาสร้างขึ้นเองการจ่ายบอลทะลุช่องแบบคมกริบทำให้เพื่อนร่วมทีมได้โอกาสยิงจะแจ้งเสียงเฮดังสนั่นแม้บอลจะยังไม่เป็นประตูแต่ทุกคนสัมผัสได้ว่าความได้เปรียบกำลังเอ็นเอียงมาทางฝั่งไทยอย่างชัดเจน ความมั่นใจของทีมเพิ่มมขึ้นตามจังหวะการเล่นของสุภโชคเขาไม่เพียงเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นแต่ยังเป็นศูนย์กลางทางอารมณ์ของทีมเป็นคนที่เพื่อนร่วมทีมมองหาเมื่อสถานการณ์กดดัน เมื่อประตูแรกมาถึงมันไม่ใช่แค่ประตูธรรมดาแต่เป็นประตูที่สะท้อนถึงความพยายามและความเชื่อมั่นของทั้งทีมสุภโชคเป็นคนเริ่มต้นจังหวะด้วยการแย่งบอลในแดนกลางก่อนจะพาบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็วเขาอ่านเกมได้ขาดเลือกจังหวะยิงจากนอกกรอบเขตโทษด้วยเท้าที่ถนัดบอลพุ่งแรงและแม่นยำเสียบมุมชนิดที่ผู้รักษาประตูได้แค่ยืนมองชั่วขณะนั้นทั้งสนามแทบระเบิดเสียงเฮเสียงกลองและธงชาติไทยที่โบกสะบัดสะท้อนถึงความภาคภูมิใจของแฟนบอลนี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนจะจดจำไปอีกนานสุภโชควิ่งไปที่มุมสนามยกมือขึ้นเหนือหัวสีหน้าเต็ม ไปด้วยอารมณ์ความดีใจความโล่งใจและความมุ่งมั่นที่ยังไม่หมดไปเพราะสำหรับเขาเกมยังไม่จบ หลังจากได้ประตูนำสุภโชคไม่ได้ผ่อนเกมลงตรงกันข้ามเขายิ่งเล่นด้วยความกระหายมากขึ้นการเคลื่อนที่ของเขายังคงสร้างปัญหาให้แนวรับคู่แข่งอย่างต่อเนื่องเขาถอยลงมารับบอลลึกเมื่อจำเป็นช่วยเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางและแดนหน้าทำให้ทีมรักษาความสมดุลได้ดีเกมนี้เขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ในเกมฟุตบอลไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แต่เป็นนักเตะที่เข้าใจเกมอย่างแท้จริงทุกการจ่ายบอลมีเป้าหมายทุกการวิ่งมีเหตุผลและทุกการตัดสินใจสะท้อนถึงประสบการณ์ที่สั่งสมมาความเป็นผู้นำของเขาเริ่มชัดเจนขึ้นแม้จะไม่ได้ ห่อสวมปลอกแขนกัปตันแต่เพื่อนร่วมทีมต่างรับรู้ถึงอิทธิพลของเขาในสนาม ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความกดดันจากคู่แข่งที่พยายามกลับสู่เกมแต่สุภโชคยังคงเป็นคนที่ทำให้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมของทีมไทยเขาช่วยเกมรับด้วยการไล่เพรสซิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยการไล่บีบพื้นที่ของเขาไม่เพียงช่วยตัดเกมคู่แข่งแต่ยังสร้างโอกาสโต้กลับได้หลายครั้งแฟนบอลต่างประทับใจในทัศนคติและความทุ่มเทเพราะนี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณนักสู้แบบไทยแท้เขาเล่นเพื่อทีมเล่นเพื่อแฟนบอลและเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของชาติทุกครั้งที่เขาล้มลงเขาจะลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วไม่แสดงอาการย่อท้อให้เห็นแม้แต่ น้อย ช่วงเวลาสำคัญอีกครั้งมาถึงเมื่อสุภโชคมีส่วนร่วมกับประตูที่สองเขาใช้ความเร็วและความคล่องตัวลากบอลขึ้นทางริมเส้นก่อนจะเปิดบอลเข้ากลางด้วยความแม่นยำลูกบอลโค้งสวยข้ามแนวรับไปถึงเพื่อนร่วมทีมที่เข้าชาร์จทำประตูได้สำเร็จเสียงเฮดังขึ้นอีกครั้งและชื่อของสุภโชคถูกตะโกนก้องไปทั่วสนามนี้ไม่ใช่แค่การแอสซิสต์ธรรมดาแต่เป็นผลลัพธ์ของการอ่านเกมที่เฉียบคมและความเข้าใจในจังหวะของเพื่อนร่วมทีมเขารู้ว่าเมื่อไรควรลากเมื่อไรควรจ่ายและเมื่อไรควรเสี่ยงทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติราวกับฟุตบอลอยู่ในสายเล อืดของเขา เมื่อเกมเข้าสู่ช่วงท้ายความเหนื่อยล้าของนักเตะเริ่มปรากฏให้เห็นแต่สุภโชคยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างน่าทึ่งเขายังคงวิ่งไล่บอลและช่วยเพื่อนร่วมทีมในทุกจังหวะการควบคุมอารมณ์ของเขาน่าชื่นชมแม้จะโดนเข้าสกัดหนักหลายครั้งแต่เขายังคงเล่นด้วยสมาธิและความเคารพต่อเกมสิ่งนี้ทำให้แฟนบอลและนักวิเคราะห์หลายคนยกย่องเขาไม่เพียงในแง่ของฝีเท้า แต่ในแง่ของทัศนคติและความเป็นมืออาชีพเกมนี้กลายเป็นบทพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่งหรือผู้เล่นที่ฟอร์มดีเป็นช่วงๆแต่เป็นนักเตะระดับคุณภาพที่สามารถแบกรับคอวอ หามคาดหวังและสร้างความแตกต่างในเกมใหญ่ได้จริง หลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นชัยชนะของทีมไทยไม่ใช่เพียงผลสกอร์บนกระดานแต่เป็นชัยชนะทางจิตใจสุภโชคได้รับการปรบมือกึกก้องจากแฟนบอลทั้งสนามเพื่อนร่วมทีมเข้ามากอดและแสดงความยินดีโค้ชยิ้มอย่างภูมิใจเพราะสิ่งที่เขาเห็นในสนามคือการเล่นที่สมบูรณ์แบบทั้งแอร์ ท็อกติกเทคนิคและหัวใจนักสู้บทสัมภาษณ์หลังเกมสุภโชคพูดด้วยความถ่อมตัวเขาขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแฟนบอลและสตาฟโค้ชพร้อมย้ำว่าชัยชนะครั้งนี้คือผลของการทำงานหนักร่วมกันคำพูดของเขาสะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพและความเข้าใจในบทบาทของตนเอง เกมนี้จะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสุภโชคเป็นเกมที่เขาปลดปล่อยพลังไทยออกมาอย่างเต็มที่แสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยยังมีนักเตะที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศได้เด็กๆที่ดูเกมนี้อาจฝันอยากเป็นเหมือนเขาแฟนบอลอาจรู้สึกภูมิใจในทีมชาติและวงการฟุตบอลไทยอาจได้รับพลังบวกครั้งใหม่นี่คือผลกระทบที่มากกว่าผลการแข่งขันนี่คือพลังของการแสดงออกอย่างเต็มศักยภาพในเวลาที่เหมาะสมสุภโชคพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเมื่อโอกาสมาถึงเขาพร้อมจะคว้ามันไว้และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่ทุกคนจะไม่มีวันลืม